นายพิสูจน์ให้แกเห็นว่าฉันมันเจ๋งขนาดไหน
คิดอ่ะ
อ้าวกูอยาก เค้ก ให้พูดตรงๆนะ หมามันไม่แดก
Oppa Thuchy.
ยองเซียวผมโอปป้าดชีบ๊ายบาย บายบาย ผมพูดได้กับแช่มาเกิดใหม่อีกครั้งได้ผลงานความดีไม่รู้ทำมาตอนไหนจะโชว์สิ่งที่มองเห็นให้ดูเป็นขวัญเลี่ยมทุกคนครับวันนี้ผมมีเรื่องสำคัญจะพูดนะฮะมันถึงเวลาละเห็นไหมที่ผมใส่ชุดเนี่ย เห็นไหม ที่ผมใส่ชุดนี้เกือบตายหาเลยเอ้ยคือวันนี้ผมจะมา ขอจุมพาแต่งงาน โอ้ยเจ้าสาวแต่งงานเลยไหม
ไม่ได้ถ้าแกจะแต่งงานอ่ะแกต้องผ่านบททดสอบฉันก่อนจะได้รู้ว่าแกเหมาะที่จะเป็นเจ้าบ่าวของฉันหรือเปล่าจะต้องผ่านทุกข์ผ่านโศกผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านทุกอย่างความลำบากวิกฤตต่างๆไปด้วยกันให้ได้ถึงจะได้เป็น เจ้าบ่าวของฉัน
ยากขนาดนั้นเหรอแค่การจะเป็นผัวสักคนหนึ่ง ทำไมต้องมีบททดสอบด้วย แกไม่เชื่อใจในหัวใจของฉัน
ฉันไม่มีทางเชื่อใจแก แกต้องผ่านบททดสอบทุกอย่างให้ได้
เมื่อได้เจอกับเธอในพริบตาเดียว เหมือนเวลามันหยุดในพริบตาเดียว
เหมือนดวงตะวันลับไหลและคืนละวันเงียบงันไปหมดเลย
ฉันอยากแต่งงานกับเธอ Will you marry me
เธอต้องพิสู
ต้องทดสอบความแข็งแกร่งของความรัก
จน์ ความแข็งแกร่งของความรัก
ต้องแสดงให้เห็น
ต้องแสดงให้เห็น
โดยการกระท
ด้วยการกระทำ
ำไม่ว่าจะยากเย็นร้อนเจ็บเผ็ดแสบแค่ไหน ฉันก็จะคว้าแหวนไปใส่นิ้วมือเธอในพริบตาเดียว
เล่นบ้าอะไรเนี่ยเป็นข้อทดสอบ ลุย
โหผมไม่ผมไม่เคยฟังเพลงอะไรที่มันเพราะขนาดนี้มาก่อนท่อนที่ผู้ชายร้องนะฮะเสียงเพราะมากถ้าผู้หญิงร้องโอเคเลยครับโอเคอยู่ลีลาการเต้นเอฟเฟกต์ต่างๆโอ้โห ยิ่งกว่าในดิสนีย์อ่ะ
เพลงเหรอ เฮ้ย เวลาได้ยินนั้นมันทำให้เขาขนลุกไปหมดเลยทุกคน No Auto Tune นี่แหละคือเสียงจริงของจูมาไม่มีเพลงไหนตรงคีย์มากกว่านี้อีกแล้ว
ผม มั่นใจครับ ว่าถ้าเกิดผมเลือกใครเป็นเจ้าสาวแล้วนะชีวิตเขาต้องอยู่ดีคงกระพัน ผมสามารถปกป้องดูแลเขาได้ทุกอย่างผมเป็นคนที่เร็วมาก ว่องไว ประสาทสัมผัสรับรู้โคตรไวว่องไม่เคยบางทีช้า มีแต่คำว่าบางทีเร็วผมว่าผมปกป้องเขาได้ดีแน่นอนและเขาจะต้องไม่ผิดหวังที่เลือกผม
เขาคิดว่าทัศนะคะ มีความเอาตัวรอดสูงเป็นคนแบบซุกซนอะแล้วก็มีแล่เหลี่ยมคิดว่าน่าจะผ่านไปได้แบบง่ายสบายมากคิดว่ายังไงอะทัศอะก็ต้องผ่านทุกด่านได้ค่ะแต่เราต้องทำเป็นโหดก่อนเดี๋ยวทัศอะจะได้ใจ ซีเรียลคิลเลอร์สีเรียลคิดพร้อมดื่มเขย่าแล้วกินฟินทุกค
เป็นเจ้าของพบกันได้แล้ววันนี้
ด่านที่หนึ่งเพื่อทดสอบว่าทัศจะพาเขาผ่านอุปสรรคหลีกเลี่ยงอุปสรรคทุกอย่างไปได้ในชีวิตทัศจะต้องอุ้มเจ้าสาวตลอดเวลาและห้ามแสดงออกถึงความเจ็บปวดแม้แต่นิดเพราะว่าเขาอ่ะชอบผู้ชายที่แบบ หล่อ all day all time ค่ะ
All the time handsome all the time.
คือไม่ว่าจะเจ็บยังไงก็ห้ามทำหน้าเจ็บต้องรอตลอดเนี่ยนะ
ใช่แกจะต้องอุ้มน้องเนยเอาไว้ตลอดเวลา
ทรงมันแปลกๆกันไม่รู้
เป็นตัวแทนเจ้าสาวของเขาเอง
โอ้โห ผมเล่นกับผู้หญิงงั้นแหละ
ถึงว่าไม่มีเพื่อน
โอเคเราจะไม่ทำอะไรอ่ะ
ต้องห้ามให้อุปสรรคใดๆมาโดนร่างกายของฉันแม้แต่น้อย ไม่งั้นแกก็จะอดเป็นเจ้าบ่าว
ใครเป็นเจ้าบ่าวชนะสี่ชนะสี่ใครเป็นเจ้าบ่าวชนะสี่ชนะสี่เอาเอาเอาเลยเหรอ
เอาเลยครับ
มึงไม่อยู่ใกล้กูไปใช่ไหม
หล่อ all the time handsome.
โอ้โหเต็มแล้ว น้ำหนึ่งไม่เป็นไรใช่เปล่าน้ำหนึ่ง ฉันปกป้องแกอยู่น้ำหนึ่งหนึ่งฉันปกป้องแกอยู่ นี่เอาดิไปดมสู้ไปดมสู้ไว้
แกปกป้องฉันยังไง
หมดเวลา ใช้ได้นี่เก่งไม่เบา
แกเอาเจ้าสาวปัดอย่างนี้ฉันเห็น
กูคือจอมยุทธเด้อืมแต่ละมือแต่ละเว้นนี่โอ้ย
เมื่อกี้นะทุกคนก็ถือว่าทำได้ไม่แย่เพราะว่าไม่โดนหน้าเขาเลยบนตัวกับแขนอย่างเดียวเลยพัดปกป้องเขาไว้ดีมาก
เฮ้ย เพราะว่า แกจะห่วงหน้าที่สุด
อันนี้ให้ผ่าน
เฮ้ย
ถึงจะโดนตัวเยอะก็ตาม
ไม่ยากนะจริงๆผมมองว่าไม่ยากเลยผมบอกแล้วผมมั่นใจมากประสาทสัมผัสผมมันเร็วไงผมรู้สึกว่าผมปัดบอลได้ประมาณถ้านับเป็นหนึ่งร้อยลูกอ่ะผมปัดได้ไปเก้าสิบเก้าลูกอาจจะมีแค่หนึ่งลูกที่หลุดเข้าไปแต่ก็ไม่โดนจุมม่าไม่มีทางโดนเจ้าสาวผมแน่นอน
จากด่านบอลเมื่อกี้ อืมเขามีความเหลี่ยมมากๆเลยค่ะ เขาเอาผู้หญิงคนอื่นมาตบเพื่อบังบอลให้ตัวเองแล้วก็บังบอลให้เจ้าสาวของเขาด้วย ก็เหลี่ยมเยอะมาก แต่ก็เอาตัวรอดได้ดีอ่ะ อืม เขาใช้ประโยชน์จากผู้หญิงอื่นเพื่อมาปกป้องเรา คิดว่าน่าจะปกป้องเราได้ดี ด่านนี้เป็นด่านที่ยากมากๆ เพราะว่าจะต้องผ่านด่านความยากเย็นร้อนเจ็บเผ็ดแซ่บไปในด่านเดียวเลย
Hello, motherfucker.
วิ
เล่นมวยปั้มกันมาเมื่อกี้
เริ่มกันเลยร้อนเอ้ยแสบเอ้ย
เผ็ด
เจ็บร้อนแล้วก็จะมีเย็น
แกฉันเดินในน้ำร้อนเนี่ยนะ
กับแสบโผล่ออกมา
แกก็รู้ว่าตีนฉันมันเดินในน้ำร้อนไม่ได้
แกต้องผ่านทุกสถานการณ์ไปเพราะว่าวันหนึ่งที่แกมาอยู่บ้านด้วยกันแล้วเป็นสามีภรรยาแล้วแกต้องจัดการทุกอย่างในชีวิตของฉัน
ผัวเมียนะ
ใช่ต้องการทุกอย่างในชีวิต
ไม่เป็นละ ฉันอุ้มมันเลยอย่างนี้ไปได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้แกต้องอุ้มเจ้าสาวอย่างทะนุถนอมที่สุดแล้วหน้าก็ต้องหล่อตลอดเวลาด้วย
หล่อ all the time handsome all the time.
จุ๊บสักที
เจ้าสาวนี่เคยลงโลงมาแล้วนะ
สามสองหนึ่งโอ้โห มาเลยครับ
นี่ฉันกินเผ็ดไม่ได้
โอ้โหกัดไปกระจึงนะเอาอีกแกจะต้องกินเผ็ดแทนภรรยาที่แสนดีของแกเวลาภรรยาร้องว่าเผ็ดจังเลยกินไม่ได้แล้วจานนี้ไปต่อเลย
มันจะไปยากอะไรขนาดนี้ อ๋อ โอ๊ย
หน้าห้ามเจ็บหน้าต้องหล่อตลอดเวลา
หล่อ all the time handsome all the time.
หล่อมากคะแนนบวก ห้ามเจ็บ
ยุ่ง
แกจะรอดไหมเนี่ยบี้ แกต้องใช้ไหวพริบในการผ่านด่านนี้ให้ได้
ไม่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 มันมันมันติดตีนมาเลย อ๋อ
ทัชชี่ทำไมแกคิดไม่ออกมันมีวิธีที่แกจะไม่เจ็บแต่แกก็คิดไม่ออก ไหวพริบเจ้าบ่าวของผมศูนย์มาก
โอ้ โอ้ โอ้
หน้าทำไมหน้าทันไม่หล่อเลยอ่ะผมอยากได้หน้าหล่อๆแฟนผมต้องหล่อตลอดเวลา
All the time handsome all the time.
มันคือท่าอะไรวะ
ผ่านความร้อนมาให้ได้ด้วยหน้าหล่อที่สุดว่าจะเจอปัญหาอะไรแกต้องหล่อตลอดเวลา
อะไรของมึงเนี่ย
หนาวไงลมตี
ก้าวหมาเว้ยหน้าไม่รอหน้าไม่รอ น้ำแข็งมันก็แค่เวทมนต์เท่านั้นแหละทัศ แกต้องผ่านมันไปให้ได้ ไม่ว่าจะหนาวเหน็บแค่ไหน หน้าทัศไม่หล่อเลย
โอ้เดินเตะเดินเดินเตะก็อะไรไม่รู้
ผ่านไปให้ได้ด้วยรอยยิ้มและความหล่อ
หล่อเปล่า
แบตหมดแล้ว
<laughs> กูรอดเป็นไง ฉันผ่านได้
ถามจริง ด่านเจ็บอะทำไมแกไม่เอาเท้าปัดเลโก้แล้วก็เดิน
เออ ก็จริง
ด่านนี้ ไม่ผ่าน
ฮะ
เพราะว่าท่านมีไหวพริบน้อยเกินไปที่จะปกป้องผู้หญิงคนหนึ่งได้
ฮะ ฮะจะปกป้องมาอยู่คนเดียวใช้แค่ใจก็พอ ไม่ต้องมีไหวพริบอะไรเลย
แต่เห็นความพยายามในด่านน้ำแข็งของแกแล้วให้ผ่านก็ได้
แค่นั้นแหละ ตาต่อไปเฮ้ยรู้สึก น้องเนยรั่วปะเนี่ยทำไมมันแฟบลงวะ
พี่ไปบีบเขาเยอะเปล่า
เออมันแฟบอ่ะมันมันตูดตูดตูดไม่ตึงเหมือนแรกอ่ะ
แกปกป้องเจ้าสาวไม่ดีไม่ผ่าน
เอา เอา สุดกูได้หรือไม่ได้ปะเนี่ย สบายอ่ะ คือที่เห็นในนั้นคือ acting หมดเลยไม่เจ็บผมไม่เจ็บอะไรทั้งนั้นอ่ะ ก็ก็แค่เป็นรอยอยู่นิดหน่อยเพราะอีกประมาณสี่ห้าชั่วโมงก็คงจะหายคือคือผมค่อนข้างทนครับตีนผมมันด้านยิ่งกว่าหน้าของผมอีกผมมั่นใจว่า แค่นี้ผมเอาอยู่เจ้าสาวผมสบายอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ทนน้ำทนแดดทนน้ำร้อนทนน้ำเย็นทนน้ำแข็งทนลมคุณเห็นอะไรทำผมได้ไหมเมื่อกี้ ไม่มีอะไรทำผมได้เลยหน้าผมนี่คือเป๊ะหล่อตลอดเวลาเจ็บแค่ไหนผมเก็บอาการเก่ง
เจอด่านเลโก้สระน้ำเมื่อกี้เอาจริงลังเลมากคือถึงเขาจะไม่ฉลาดในด่านแรกขนาดนั้นที่จะแบบปัดไปเพื่อไม่ให้ตัวเองเจ็บแต่ด่านที่เขาต้องผ่านน้ำร้อนน้ำแข็งลมหนาวเขากลับทำได้ดีมากๆแล้วก็ตั้งใจมากๆโดยที่ไม่กลัวเลย และหน้าเขาก็พยายามเก๊กหล่ออยู่ตลอดเวลา
All the time handsome all the time.
นั่นแหละสเปคมากแต่สิ่งที่พลาดไปคือเขาบีบตัวเจ้าสาวจนแฟบแสดงว่าเขาน่าจะแบบบีบตัวผู้หญิงแรงมากอะ ก็เลยให้ไม่ผ่าน ด่านต่อมาคือด่านที่เป็นปมในใจของทัศน์มากที่สุดคือทัศน์ไม่กล้ากินอาหารที่เขาทำ ผู้เป็นเจ้าสาวในอนาคตของทัศน์
เหรอ
ถ้าทัศน์ผ่านผ่านด่านนี้ได้
ยังไม่ บอกยังว่าเลือกยังไม่เลือกเลย
เอาแล้วมาขอจะแต่งงาน
หวังคุบสมบัติไง
อ๋อ
แต่แกจะหาว่าฉันไม่มีหัวใจไม่ได้นะเว้ยคนอย่างโอปป้าดัชชี่รีบอร์นก็มีหัวใจ ฟองบล็อกฟองน้ำของผมและอาจุมมาที่ร่วมกันคิดค้นพัฒนาขึ้นมาฟองน้ำนี่แหละที่พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเราก็มีหัวใจจะเปลี่ยนกฎการล้างจานไปตลอดกาลจากคนที่ไม่ชอบล้างจานก็จะชอบล้างจานเพราะมันสนุกแถมมีแอนตี้แบคทีเรียอยู่ข้างในฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียได้ ขณะล้างเมื่อไหร่ที่โดนน้ำร้อนจะนุ่มโดนน้ำเย็นจะแข็งป๊อกเป็นเจ้าของร่วมกันได้แล้ววันนี้
ก่อนแกจะไปล้างจานอ่ะแกต้องกินเค้กฝีมือของภรรยาในอนาคตให้ได้
อะไร
อย่ารอช้าสวบ
ไม่ต้องกินจะไม่ต้องกินเค้ก
โจ๊ะเลยเคยเห็นไหม คน
สภาพมาเนี่ยมึงดูคือไปตกถังขี้หรือไงวะไอ้ตรงขอบๆเนี่ย
คนที่เขาเป็นสามีอ่ะเขากินของภรรยาหมดเกลี้ยงกันทุกคนเลยนะแล้วก็บอกอร่อยแม้ว่ารสชาติจะไม่อร่อยเขาก็ต้องทำให้ภรรยามีความสุขแล้วก็ดีใจและภูมิใจในการเป็นแม่ศรีเรือนคุณก็ต้องทำได้เหมือนกัน
ไอ้กูรู้เลยว่ามันไม่ใช่ เค้กธรรมดาแนๆ
มัน่เค้กธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาก็แย่แล้วมีผงมีอะไรเต็มไปหมด
ผงชาเขียว
บางใช่บังเอิญตอนที่ทำเสร็จอะชงชาเขียวไงกระเด็น
เออ
อ้าวกูอยาก แค่นี้ก็แตกไอ้เหี้ยเนี่ยเค็มชิบหาย
คุณคิดไปเอง เห็นไหมทัชชี่มีความระแวงเกินไปทั้งที่จริงมันก็คือเค้กหวานๆอันนึง
หวานก็แย่แล้วโคตรเค็มเลย
เอาเข้าปากไปเลยครับ แกจะรู้มันไม่ได้เค็มมันหวานพี่ มันหวานมันเป็นเค้กมันจะเค็มได้ไงเขาไม่ได้ใส่อะไรผิดนะหน้าต้องหล่อตลอดเวลา
All the time handsome all the time.
เราห้ามให้รู้ว่าสถานการณ์มันตึงเครียดเราต้องยิ้มสู้ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็ตาม จริงๆฉันคิดมาไว้แล้วแหละว่าแกจะไม่ชอบรสนี้ฉันก็เลยแบ่งเป็นสัดส่วนแต่ละด้านเนี่ยจะมีแต่ละรส
พี่ฟังก่อน
มันต้องมีสักรสหนึ่งที่แกชอบเว้ยฉันจะได้รู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วแกชอบแบบไหนฝั่งนี้ดีกว่าคือฝั่งนี้เป็นฝั่งที่มัทฉะร่วงไปแกชอบมัทฉะแกน่าจะแบบหอม
ไม่น่าใช่มัทฉะนะมันเขียว
แค่ได้กลิ่นก็หอมแล้วอ่ะดมก่อนดมก่อนหอม
ไป
ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน เราก็จะยิ้มสู้ <laughs> พลังบวกให้กับภรรยา พลังบวก พลังบวกไม่ว่าจะก้ำกลืนแค่ไหนเราก็จะเป็นพลังบวกส่งยิ้มให้ภรรยาตลอดเวลา
เหมือนพร้อมบวก
มันคือรสบอระเพ็ด ซึ่งเขาอ่ะ ไม่รู้ไงว่า Thuchy อ่ะชอบกินสมุนไพรหรือเปล่าสงสัยจะไม่ชอบงั้นอีกฝั่งนึงดีกว่าอันนี้จะเป็นอีกรสหนึ่งกินไปก่อนเราจะบอกอันนี้เขาเขาว่าเขาต้องชอบแน่เพราะว่ามันมีความกริบกริบตลอดเวลาเลย
เอา
รสสุดท้าย รสนี้นะคะทุกคนเขาเรียกว่ารส ผงนัว เพราะว่าเขาคิดว่าผงนัวไม่ว่าจะอาหารอะไรก็จะอร่อยดังนั้นคนที่จะมาเป็นเจ้าบ่าวได้เนี่ยก็ต้องมีความสุขที่สุดที่ได้กินผงนัวนัวไหมรสชาติ <laughs> แค่แค่เอาไปออก แต่กลิ่นมันหอมมากเลยนะรสไหนที่ถูกใจเขาที่สุด ทำไมถามแล้วไม่ตอบเป็นเจ้าบ่าวต้องตอบตลอดเวลา
รสเกลือ
ชอบเค็ม
โอเคถ้าทัดยังชอบสักรสหนึ่งที่เขาทำเขาก็ให้ผ่านก็ได้
เริ่มคิดผิดแล้วล่ะ มามาเริ่มมาเริ่มคิดคิดบ้างละว่าที่ขอแต่งงานมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ได้ทดสอบใจตัวเอง
เค้กเหรอรู้สึกว่าอุ๊ย เขาพยายามกินฝืนกินเข้าไปนะแม้จะเป็นสิ่งที่ ขมเปรี้ยวเค็มแค่ไหนก็ตามเขาก็พยายามกินเข้าไปเพื่อที่จะเป็นเจ้าบ่าวของเราเขามีความพยายามสูงมากค่ะต้องยอมจริงให้ผ่าน
เค้ก ให้พูดตรงๆนะ หมามันไม่แดก แต่ถึงว่าหมาจะไม่รับประทานแค่ไหนนะผมรับประทานได้เสมอถ้าเป็นของที่ภรรยาผมทำ ผมกินด้วยความเต็มใจ หน้าตาแบบเอิบอิ่มภูมิใจในการทำมันถึงแม้มันจะ หมาไม่รับประทาน
ด่านนี้คือด่านโหดที่สุดเป็นด่านที่เราจะพิสูจน์กันว่าไม่ว่าชีวิตคู่จะเจออุปสรรคอะไรก็ตามเราจะต้องจับมือกันแล้วฝ่าฟันมันไปจนถึงเส้นชัยให้ได้ค่ะเพื่อพบกับรักแท้ และนี่
This is Spartan!
กล่องตรงนี้นะทุกคนมันจะมีกล่องที่สามารถเดินได้จริงและกล่องที่ทะลุลงไปถึงพื้นเลยก็เสี่ยงการขาหักมากๆนะแต่ว่าให้ทัชชี่
ต้องอย่างนี้ด้วย
save ไว้ก่อนนะคะทุกคนดวงชะตาของทัชชี่จะเป็นคนกำหนดเองค่ะว่าทัชชี่อ่ะเวลาจับมือกับใครสักคนหนึ่งจะเจอกับความสุขความทุกข์แต่ก็ต้องเดินไปให้ได้
คือยังไง
สาม
ฉันต้อง
สอง
เดี๋ยว
หนึ่งไป
ไม่เดี๋ยวก่อนกูทำอะไรก่อน
เดิน
ผมว่ามันเป็นด่านที่ค่อนข้างใช้ ดวงเยอะมากๆเลย เป็นสิ่งที่จะพิสูจน์รัก จากการใช้ดวงแต่แน่นอนผมคือคนดวงดีไงตั้งแต่เกิดมาเนี่ย โลกเรามีคนกี่ร้อยล้านคนผมคือคนเดียวเว้ย ที่พระเจ้าทั้งหมดรักคนผมคือลูกพระเจ้าคนเดียวในโลกเพราะฉะนั้นเรื่องดวงไม่ต้องห่วงผมดวงดีเสมอครับไม่ไม่น่ามีพลาดแล้วผมก็ไม่เคยพลาด
ได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าตกอันแรกเลยนะพี่
ไป
ตั้งแต่อันแรกเลยเหรอพี่
อันแรกก็เจออุปสรรคแล้วเนี่ยแหละรักแท้มันจะเจออุปสรรคอย่างเงี้ยแหละทุกคน
แต่ว่าอันนี้ รอด ฉันจะพิสูจน์ให้แกเห็นว่าฉัน ปกป้อง เมียได้ทุกคน
แค่แกบอกว่าแกมีเมียหลายคนแกก็ไม่ผ่านมาตรฐานสองพันยี่สิบห้าแล้ว
อันไหนวะเนี่ย มึงลองยืนดิ อีเนย ยืนดิอีเนย มึงเทให้กูหน่อย
ฮัลโหลนะ
มา เราจะไปด้วยกัน และพิสูจน์ให้แกเห็นว่าฉันมันเจ๋งขนาดไหน
แก ฮะใครเป็นเจ้าสาวแกคนน่าสงสารเลยนะ ทุกคนเคยได้ยินไหมคะว่าอุปสรรคในชีวิตเราอะหรือเรื่องราวในชีวิตเรามันจะมาตอนช่วงสิบปียี่สิบปีสามสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปีซึ่งแต่ละช่วงชีวิตอะมัน แกมาแพ้ตอนที่แก
ยังไม่ตกยังไม่ตกหน้ายังหล่ออยู่
หล่อ all the time handsome all the time.
หน้าแหกยัง
ถ้าระวังนะมีเสานะเดี๋ยวหัวกระแทก
เฮ้ย แกทำได้
สรุปแล้วไม่ผ่านเพราะว่าแกไม่ทะนุถนอมเจ้าสาวเลยเอา เจ้าสาวมาเสี่ยงก่อนตัวเอง ไม่ถูกต้องไม่สุภาพบุรุษ ไม่เหมาะเป็นเจ้าบ่าวของใครทั้งนั้น
กูแค้นไอ้เหี้ยกูแค้นตรงนี้นะมึงทำให้กูเป็นแบบนี้นะไอ้สัสกูแค้นมึงกูบอกเลย
และนี่ก็คือบททดสอบก่อนแต่งสรุปคือวันนี้ยังไม่ผ่าน แต่ไม่เป็นไรอาจจะมีวันหน้า จะทำได้เรื่อยจนกว่าจะผ่านแล้วกันถ้าคุณชอบแล้วกันครับยินดีกดไลค์กดติดตามกดดูแลกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดไลค์แล้วเจอกัน
ด่านสุดท้าย เอาจริงๆประทับใจนะ ถ้าวิธีการของเขานั้นก็เป็นการก้าวเดินไปอย่างมั่นคง แข็งแรง แล้วสู้ต่อไป แต่ กลับกลายเป็นว่าเขาเอาผู้หญิงคนอื่นมาทุบ เพื่อให้ดูว่าแบบพื้นตรงนั้นอ่ะ มันก้าวลงไปได้หรือเปล่า แอบรู้สึกว่าอันเนี้ยไม่สุภาพบุรุษค่ะ ถ้าเกิดผู้หญิงคนนั้นเป็นเขาขึ้นมาล่ะ ก็นั่นแหละค่ะ เขาอาจจะเก่งเรื่องการใช้ประโยชน์จากผู้หญิงคนอื่นจริง ๆ ก็เลย ปัดตกรอบหน้าค่อยเอาใหม่ ให้ไปดัดนิสัยก่อน
เก่งเหลือเกินใช้ประโยชน์จากเสน่ห์ความหล่อ ความเท่แซ่บ ขาวออร่าของตัวเอง
อันนี้แค่ใส่พูดเองเลยไหมนะ
โอปป้า and อาจุมม่ามีเชค มีเชค มีเชคโปรตีน plant-based มีเชค มีเชครสชาติสุดฉ่ำมีเชค มีเชคปรับระบบเผาผลาญมีเชค มีเชคแค่เชคก็สนุก โอปป้า and อาจุมม่ามีเชคเคล็ดลับหุ่นดีของโอปป้าเป็นเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ โอปป้า and อาจุมม่ามีบอดี้เยลลี่โจมไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้
ตอนนี้นะคะบริษัทของเราเปิดรับสมัคร Creative and Prop เพิ่มสองตำแหน่งของคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ คิดนอกกรอบ ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆๆๆเข้าใจสายงานอินฟลูเอนเซอร์
เป็นคนที่ชอบคิดและชอบลุย เงินเดือนอยากได้เท่าไหร่ เขียนบอกมาได้เลยที่ ajumma jobs at gmail dot com จ่ายได้ไม่อั้นครับ ขอคนที่เคยทำงานมาแล้วเท่านั้น
แล้วมาลุยไปด้วยกันนะคะ